ต่อรองครับ โอ้ ปล่อยงูแล้วพี่น้อง ลงมาแล้วโคมแรกครับ โคมลูกตัวผู้ โอ้โห ลูกโก้ครับตัวนี้ มาแย่งเสื้อกันแล้วทั้งนั้น ผู้หนึ่งแย่ง ผู้หนึ่งเอาตัวผู้ ผู้หนึ่งเอาแม่
ตัวนี้มันขายเท่าไหร่
โอ้ ญาติเสื้อกันพี่น้องเอ้ย
เท่าไหร่ขายตัวนี้นะ เอา 1,000 ตัวนี้ไป ไม่ ไม่ใช่
14,500
เอา 1,000 ตัวนี้ เท่าไหร่ขายตัวนี้ เจ้า 14 ตัวข่อยเนาะ ก่อนขายเท่าไหร่
14,500 ครับ โอ้ แม่นางครับ สูง 140 อยู่พี่น้อง
เอาลูกศิษย์ตัวนี้ เอาหลอด 2,000 จักบาท
โอ้ย ขาย
เท่าไหร่ที่เขาบอกเลย
หลอด 12,000 ให้กันหลอด 12,000 ครับพี่น้อง คนอยากได้ 14,000
เท่าไหร่มันขาย 10 เขาต่อรวด
เอา
เอาเศร้าแม่บ้านนี่
เศร้าบาท
เศร้าบาทนี่
1,700 ไป เท่าไหร่ลูกพี่ขายเลย บอลครับสุดท้ายเศร้าต่อรวด
สุดท้ายแล้ว
2,000 ขายบอลเท่าไหร่แล้วเลย
เอาว่า 14
เอาลูกศิษย์เท่าไหร่สุดท้ายเศร้าต่อเลย ว่าอีกคำสุดท้าย 2,500 ขายบอล 2,500 ขายบอล
สุดท้ายแล้ว 14 14,000 ถืกหรือแพง 14 14,000 ถืกแม่นบ่ ในฐานะของคนเลี้ยง
แม่น
ครับ
จนบ่กล้าเลี้ยงงัว จนขายออกหมดแล้ว เมื่อยแล่นน้ำมันกะ
ปล่อยออกเบิด
โอ้ย จนทะลุปุโป่ง ลูกบ่ให้เลี้ยงแล้ว
ครับ บ่คุ้มค่าเมื่อย
ค่าเมื่อยค่าแล่นนำเข้ามันสวนนั่น
ครับ
เข้ามันสวนนี่ มัน
แม่นครับ
ควาย ควายน่ะมันก็
มันฮู้
ค่อยๆ แม่น
ครับ
ค่อยๆ ไป มันก็นอนน้ำแล้วมันก็แล้วควาย
ครับ เฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากลำบาก แม่น ตากตำอยู่
กว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละสลึง
บาทมาขายแล้ว
ยาก จนท้อ กว่าสิขายได้ก็เว้าจนเฮาได้หนาวสนุวักก็ได้มา
ครับ โอ้ อกผู้เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เอา เจ้าใหม่มาล่ะ
ไอ้บ้านคุยกับไอ้บ้าน
เอ้า เพิ่นแล้วกันหรือบ่ล่ะนี่ คือเจ้าใหม่มาเจาะจุงไปแล้วนี่ เพิ่นแล้วกันหรือบ่นี่ ตัวนี้
แล้วครับ 14
แล้วล่ะเนาะครับ เจ้าแรกบ่แล้วครับพี่น้อง อ่ะ เจ้าสองแล้วครับ 14 มาขยับไป 15,500 แล้วพี่น้องบัดนี้ อ่ะ ตัวนี้ราคาสิขยับมาอยู่ประมาณ 15,000 ครับพี่น้อง 15,000 ก็ในสายตาผู้เลี้ยงกะยังถืกครับพี่น้อง 15,000 แม่นางสิใกล้พร้อมผสมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหัวนี่ สูง 140 กว่า โครงสร้างดี สีดีครับตัวนี้ เอา แล้วครับ โคมนี่พี่น้อง เฉพาะโคมนี่ 23,600 ครับ ลูกตัวผู้ อ่ะ แล้วครับ ราคาสนาม ไปต่อได้เสยพี่น้อง ไปต่ออีกได้หลายมื้ออยู่พี่น้อง เบิ่งกันนะพี่น้อง งัวงามสองตัวนี่บ่รู้ว่าของไผครับ สองแม่เนี่ยของไผเนาะครับเนาะ
ของพ่อบัวเลย
พ่อบัว
ครับ
ไอ้แม่นมันหรืออ้วน
งัวสาวงัวสาว
แม่นาง
ครับ
โอ้มันเลี้ยงดีนะพี่น้องเอ้ย
ต้นสองตัว
ของผู้ขาละกินแต่เฟืองจอยปันหยัง
นี่ก็เพียงนี่แหละต้นกล้วย
ตัวเท่าใดเนี่ยล่ะครับตัวทั้งหน้านี่เท่าใด
ราคา
เปิดห้อง
เปิด ตัวนี้227
27,000เอ้า
สองตัวก็53,000
53,000ตัวนี้ความสูงก็สิประมาณ140บวกลบครับพี่น้อง ใหญ่หนาอ้วนครับพี่น้อง นี่เบื้องหน้าเบื้องตา โอ้อ้วน พี่ครับสะอ่อนงัวอยู่ ครับหนังหนาตัวนี้ก็440ครับ ไป เท่าไหร่ครับตัวที่สอง
ก็ ถ้าสองก็ขั้น แยกตัวก็27ด้วยกันละ
เปิดซ้ำกันนะครับเนาะ
ครับผม
จังต่อเอามักตัวใดก็ได้ เอาหางดีพี่น้อง งัวเลี้ยง
ครับผมมีตำหนิกัน
ครับประกันตำนี้ให้ ทายกนี่เท่าไหร่ก่อนละฮะ
53
53เนาะ แยกตัวละ27,000ต่อรองได้
ครับผม
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
6 063
063
824
824
6859
6859
ครับ
พ่อบัว
ครับส่งฟรี50 โล
ครับผมอ่ะไก่ๆก็คุยกันได้นะครับเนาะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ฝากงัวงามครับสองแม่เอา สีอาจจะบ่ ปันไดครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันแจ้งปันไดครับพี่น้อง ตอนนี้6 โมง กว่าครับ อ๋อทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อ เช้าๆตอนนี้ประมาณ6:30กว่านาทีครับพี่น้อง อยู่สนามโคกเจริญครับมื้อนี้พี่น้อง วันอังคารที่14ครับ วันอังคารที่14มกราคม2568โอ้ยพี่น้องเอ้ย คักแน่อากาศหนาวปีนี้ หนาวคัก หนาวดนหนาวแห้งครับพี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดแตะเลข หลักเดียวมานี่ น่าจะ2-3มื้อเป็นอย่างต่ำแล้วพี่น้อง แล้วก็ทางพยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่า อาจจะ หนาวไปจนฮอดต่ำๆกว่าวันที่19พุ่นล่ะพี่น้อง โอ้ยสูเด้อพี่น้องทั้งคนทั้งงัวครับ หนาวบ่ผู้บ่าวหนาวไหม
หนาว
หนาว <laughs> ผู้บ่าวหอยเวียดครับพี่น้อง มันบ่ผู้บ่าว
มันอยู่ครับ
ปลดแล้วจบ 12,300 ครับพี่น้อง แล้วเรียบร้อย
มีหลังคาอยู่ศาลาที่แรกนะครับ
รถเงียบบ่
ครับ
อ๋อแล้วเรียบร้อยครับแม่นี่ อยู่ที่ 12,300 ครับ โอ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่างัวราคาขึ้นมาเบิ่งก็ได้อพี่น้องราคา ปล่อยราคาจบอยู่สนามครับพี่น้อง 12,300 ครับพี่น้อง สูง140กว่าอยู่แม่นี่ แม่แยกลูก มีลูกน่าจะบ่เกิน2โตครับคิดว่า ลูกเพิ่นโตอยู่ทั้งคุณพี่น้องขายไป 12,000 พี่น้องเอ้ยราคางัวไหม ไปมาๆสี่ <laughs> โอ้แม่ลูกลูกตัวแม่ กำลังเป็นตะเลียงครับช่วงชุดนี้พี่น้องเท่าไหร่ห้อยเปิด
เปิดไว้20,000จ้ะ
20,000ลูกตัวแม่แม่สูงอยู่ประมาณ127 28นี่แหละพี่น้องนี่น่าจะลูกแรกเนาะครับเนาะนี่
ลูกเล็ก
ครับได้ลูกตัวแม่ เปิดอยู่ที่ 20,000 ต่อรองเอา
ต่อรองได้
เบอร์โทรไปนะครับผม
087
087
255
255
1017
1017
สนใจก็ติดต่อพอเฟืองด้วยจ้ะ
ครับพอเฟืองเอาคนไปทางไหนเจ้าของคน
ขึ้นไปหาควาย
ครับได้ควายมาพร้อมเนาะครับผมขอบคุณครับ พอเฟืองครับบ่ได้ทายทำเป็นหล่นเติบแล้วพี่น้อง อ่ะสวัสดีครับ ได้หยังมาฝากพี่น้อง
ได้เหลือสองนางครับ
เอาแม่นางหัวงามครับพี่น้อง ตัวแรกนี่หัวโล้นครับเอา โล้นเดิมๆบ่ได้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้อง สูงก็สิประมาณ140ครับหนังหนาครับ เครื่องดำประกันตำหนิ บ่มี
ไฟแนบคุณโค้มนั่นสาวหนึ่งนั่น
ไล่แล้วครับ
ไล่แล้วบ่
แม่บ้านเจ้าจัดไปแล้วครับผม โอ้ยผมหนาวพี่น้อง <laughs> ฝากสั้นผมบอกยังบอก <laughs> ประกันตำนี้ให้เปิดเท่าได้ละแม่นาง
22,000 บาทครับ
22,000เนาะเอาว่างาม ถือๆพี่น้องเอ้ย22,000ต่อรองได้
ครับ
เอาตัวที่สองนี่ สูสีครับพี่น้อง ลำตัวยาวอาลาดตัวนี้พี่น้อง เครื่องดำคือกันความสูงก็440บวกลบ เท่าได้ละตัวที่สอง
19,000ครับ
19,000เอาถือลงมามักตัวใดก็คุยเอาต่อเอา ประกันตำนี้ให้คือกันเนาะล่ะเนาะ ครับ นี่ ตัวนี้ได้ลำตัวยาวครับจุดเด่นเพิ่นเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ได้หัวโล้นธรรมชาติครับอ่ะมักทรงใด ตัวนี้สูงซ้ายมือนี่สูงกว่าจังหน่อยแต่ว่าตัวขวามือนี่ยาวครับ 19,000กับ 22,000เอาเบอร์โทรครับผม
092
092
540
540
6725
6725
ครับ
ห้อยปอสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผมครับ
แม่นี่บ่ได้ดอกงัวเลี้ยงไป แม่นี่ก็หูตันกลัวพวก
เท่าไดล่ะห้อย
อัน
แม่ลูกของเจ้าบ่
แม่ลูกครับ
เท่าไหร่ครับ
93
ตัวลูกมันตัวไหน
นั่นน่ะตัวเลี้ยงอ่ะ
ตัวใหญ่บ่
แม่น
โอ้ลูกตัวแม่ครับ แม่สีมุมๆ
มุ ม
ครับแต่ว่าทรงลูกแดงลูกตัวแม่
23 ห้อง
ราคาห้อง 23,000อ่ะสูง440บวกลบครับพี่น้องตัวแม่
ครับ
บ่มีตำหนิหยังตัว
บ่มีครับ
ครับแข้งขาดี
ดี
ท้องว่างแล้วครับเนาะ
ครับ
23,000โคมใหญ่โอ้โคมตัวนั้นบ่แม่นบ่
ตัวนั้นแม่นอยู่ 7,500 17,500
17,500โคมนี่ลูกตัวผู้เนาะ
บ่มีลูก
บ่แม่นลูกเพิ่นบ่นี่
บ่แม่นครับ
<laughs> ว่ามันลูกเพิ่น <laughs> ตอนนี้ท้องว่างเรื่องไหนครับนี่ หรือมัน
แต่ว่าซื้อเพิ่นมาแหม
อ่ะ
เพิ่นก็ว่าเสื่องแล้วล่ะแต่ว่าบ่ประกัน
ก็คุยกันท้องว่างไปซะก่อนครับอ๋อสูงก็สิประมาณ130บวกครับตัวนี้
แม่น ครับ
17,000เอา
7,500
ครับผู้ใดมักแม่แยกลูกหรือมักแม่ลูก
แม่ลูก
ก็ต่อเอาคุยเอา
ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
087
087
222
222
8315
8315
ครับห้อยอึ้งหนองหานครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ โคมหนึ่งกับแม่แยกลูกตัวหนึ่งครับพี่น้องคุยเอาต่อเอาครับพี่น้อง ครับผม เอาเบิ่งใส่สีใหญ่ๆกันนะพี่น้อง ของผู้ใดเราห้อยทมสวัสดีครับ ของห้อยทมบ่
ได้มาสองคมกับตัวหนึ่งแหละครับผม
สองคมกับ
อันแม่ลูกนะครับพี่น้องลูกพริกแดงครับ
ตัวหนึ่ง อัน ลูกน้อยๆนี่แม่เพิ่นตัวนี้บ่
ตัวนี้ครับก็ได้15 มื้อครับพี่น้อง
แม่เขากลมๆนี่
ครับ
ได้15 มื้อ
อายุ 15 วันครับผม
ลูกตัวผู้
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่บ่นี่
แม่ครับ
เห็นลึงผมว่ามันตัวผู้
เลี้ยงหันคักความนี้ครับดิ
ตัวเมีย15 วันลูกหยังเกาะ
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงเอกสารเพิ่นมีบ่ยังบ่
เอกสารยังครับผม
เอกสารครบลูกพริกแดงลูกตัวเมีย แม่สูงครับตัวนี้450
แม่เพิ่นลูกสองตัวเลยครับนี่ตัวที่สองเพิ่นว่า
ลูกตัวที่สองเนาะสูงใหญ่ครับพี่น้องเท่าไหร่ครับคมนี่
ผมเปิดไว้29,000ครับผม
29,000
ครับผมราคาเปิดนะครับพี่น้องต่อรองเอานะครับผม
ราคาห้องต่อรองเอาเนาะแม่นี่บ่มีตำหนิหยังตัวแข้งขา
ตัวนี้ตอนนี้ เพียงคาประกันให้ครับ
ครับ ผู้ใดมักสูงๆใหญ่ๆครับนี่แหละเขาเพิ่นก็ทรงนี่แหละพี่น้อง
ไม่ยากหรอกครับยังส้มมาเก็บพี่น้อง
ครับ29,000เนาะ
29,000 บาทครับ
ครับอ่ะตัวใดอีกครับบัดนี้
ครับแม่
ตัว แม่นางหรือแม่แยกลูกตัวนี้
นี่แม่แยกลูกครับผม
แม่แยกลูก
งัวลูกแรกครับ
เพิ่งได้พานลูกไปตัวหนึ่ง
แยกลูกออกไปแล้วครับมันยังไข่อยู่ครับพี่น้อง
ครับ ตัวผู้หรือตัวแม่ละแยกไป
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่
ครับผม
สูง18 150อยู่คือกัน150 บวกลบครับตัวนี้ก็ได้
เป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับเป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้อง
โครงสร้างดีสูงใหญ่คือกัน
ผมมีตำหนิครับประกันให้
ตอนนี้ท้องว่างแล้วครับเนาะ
ครับท้องว่างครับผม
ครับ พี่น้องเอาไปสมไปซ้อมเอาผู้ใดมักแม่แยกลูกครับ
อีกบุรุษก็ได้สมนะครับมันเพราะว่ามันนั่นแล้ว
ครับ ซื้อไปยังสี่มันดีแน่ยังหนึ่งหูแล้วว่ามันเป็นบ่เป็นหมันเพราะว่าเคยมีลูกมาแล้ว
ครับ มันเห็นลูกมาแล้วครับผม
ครับเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
28,500ครับ
28,500 28,500
ครับผม ครับผมราคาเปิดนะครับพี่น้อง
เครื่องดำบ่เนาะ เครื่องดำ ไอ้เงาหางใหญ่ครับพี่น้อง ผมมีขาวครับตัวนี้20,000เท่าไหร่ก่อน
28,500ครับ
28,500มาทั้ง อีกคมหนึ่ง
ตัวนี้กับแม่ลูกนะครับผม
ทั้งนั้นบ่ลูกเพิ่นบ่
ลูกคนยางอยู่นะครับผม
ตัวผู้หรือตัวแม่เอาลูกตัวผู้ ครับนี่เอาผู้น้อยนี่
หาแม่
ฮอดเดือนละไป ฮะ หลงงัวเจ้าของบ่ <laughs> ตัวใดแท้
ตัวนั้นบ่แม่น
ตัวพุ่นบ่ เอาตัวใหญ่ ลงแมวออกหลาน้อยนี่มาแม่ มา เอาเดี๋ยวผมย่างไปท้ายเพิ่นมันเดี๋ยวมาเล่นน้ำหมู
มันไปหาเล่นไปสิล่ะครับ
สิประมาณ2 เดือนครับตัวนี้อ่ะลูกตัวผู้หนาๆครับลูกผู้น้อยนี่
นั่นแม่เพิ่นครับผม
ครับหนาตึบนี่
มันมนไปทั่วเฮ็ดเด้ครับ
ครับ
ลูกผู้อื่นไปอยู่นำเจ้าของ ลูกเจ้าของไปอยู่นำผู้อื่นเนาะ
อันนี้ <laughs> ลูกตัวพุ่นบ่
ลูกไปอยู่นำเจ้าคุณด้วย มันมาหลงแม่ครับพี่น้องก็หลงแม่
ครับ ปุ่นลูกพุ่นไปเรียนเร็วนั้น กำลังแข็งแรงครับ
ครับ
ลูกตัวผู้ แม่สูง145ประมาณครับความ
28,500นะครับราคาเปิด
ครับ เครื่องดำเท่าไรก็ครับคมนี่
ครับ 28,500ครับ
28,500
ครับผม
อ่ะต่อรองเอาเนาะ
พี่น้องสนใจโทรสอบถามนะครับ
ทุกชุดทุกตัวเบอร์โทรครับผม
088ครับ
088
534
534
0046ครับพี่น้อง
หอยทมสว่างแดนดิน
ครับผมครับผมพี่น้องโทรสอบถามได้ครับ
ครับผม ครับอ่ะขอบคุณครับผมอ่ะ
ว่า ท่านหอด2 ปีแล้วครับ
มึงหอยทงเพิ่นได้พอพัน
ลูกแจ็คพอต
มาฝากพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่ได้เอกสารเพิ่นมามันงัวผู้เฒ่าครับ
ลูกแจ็คพอต
แม่นครับเพิ่นว่าลูกแจ็คพอต
แจ็คพอต100 ล้านบ่ทันฮอด2 ปี
ยังครับ งัวของก็ได้น้อง
สูงเท่าใดล่ะทง
สิบ่ 150อยู่บ่
150แล้วบ่ ครับสิประมาณนี้ล่ะ อู้แข้งขาใหญ่คักแน่ครับพี่น้อง
แม่นแต่ว่างัวเพิ่นขังไว้คอกเล็บเพิ่นเลยอยากยาวเนี่ย
เล็บอยากเป็นยาวๆเด้อพี่น้อง
ครับ
งัวได้ยินว่าเป็นงัวขังคอกก็ซั่น
แม่น
ยาวอาลาดครับพี่น้อง อาจจะติดเล่จังหน่อยเด้อพี่น้องตัวนี้โอ้แม่เป็นเล่
แม่เป็นซาโลเล่ครับ แม่น
เพราะว่าสังเกตเบื้องนอกครับพี่น้อง
แม่เป็นซาโลเล่
นอกที่บ่ตั้งคือว่ามันแต่ว่าจุดเด่นเพิ่นได้ลำตัวยาวครับพี่น้อง
ยาวหนา
ยาวหนาครับ สะโพกขาหลังนี่บักใหญ่ครับ
ใช่ตรงนี้
พอนี่ พอใดอยากได้ลูกพ่อพันธุ์ลูกผสมครับ เปิดเท่าใด
เปิดไว้38,000ครับ
38,000 นี่เบิ่งถ่ายเบิ่งหาง
ครับ
หางก็เกือบลากดินพุ่นละพี่น้อง
แม่นสุดยอด
38,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับผู้ใดมักเข้มๆครับแดงงมมุกตาลพี่น้องเอา
ของใหญ่หมื่น
นี่ตัวเดียวบ่
แล้วก็ควายโคมนี่ครับ
เอา
ควายเงินแสน
แม่ลูกลูกโตผู้
ครับจากจันมิกี้
แม่มันสูงเท่าใดล่ะทงวัดละไป
บ่ได้วัดแต่ว่า140 ยืนอยู่แล้ว
คิดว่ามีเนาะ 140
ประมาณ 43
ลูกแรกหรือลูกสองคนตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกตัวผู้มันสมยังมะ
แยกลูกซองนี่ละ
ยัง ท้องเปิดท้องว่าง
สมโตหรือสมโตหรือสมหยังมา
ท้องว่างครับ
บ่ตัวนี้
ตัวนี้ก็บ่จักคือกัน
อ่ะ ตีไปเป็นสม
ซื้อต่อเพิ่นคือกัน
โตไปอ่ะ
ครับ
แต่ว่าทรงลูกดีอยู่พี่น้องคุณรุ่นดูนี่ลูกโตปู โอ้สูงครับแม่
สูงไง
ครับ เปิดเท่าไหร่
เปิด45,000ครับ
45,000
ครับผม
ต่อรองเอาเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับผม ทั้งนั้นบ่แม่นบ่ใหญ่ๆนะ
บ่แม่นครับ
เอาเบอร์โทรละ
092
092
860
860
9601ครับ
หอยธงชัยวานอนนิวัฒน์ครับผมเอาฝากเนาะสองชุดครับมือนี้
ครับ
56,000
ปล่อยแล้วบ่ครับห้อย
พอแล้วครับพอแล้ว
ปล่อยให้เบียด
เวียดครับ
56,000
56,000ครับ
ครับ โอ้หมานได้กำไรบ่ล่ะครับนี่
บ่
พอได้ค่าปลาทูอยู่
บ่
<laughs> 56,000ครับไปเวียด
ข่อยขาย
หมานบ่มื้อนี้
โอ้ บ่ปานใดพอ
คือโอย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง30,000กับ25,000เขาขาย
ใส่
ของข่อยอันนี้เขาขาย25,000กันนะบางของข่อยบ่ขาย30,000
ของเจ้าน่ะขาย30,000
แม่
โอ้ย เจ้าคือหมานเด้อ
ข่อยก็ยังว่าเขาว่าข่อยเป็นบ้าเอ้า
มันอยู่ดิแม่
เขาเลี้ยงข่อยเปลี่ยนใจ
มือหมาน ขาย 30,000ครับ
มันอยู่เด้เถอะแม่โอ้เลี้ยงเบียร์ผมเนี่ยมา
จังว่า เดี๋ยวเบิ่งคือบ่อันใหญ่เลื่อนกันปานใดตัวหนึงได้30,000ตัวหนึงได้ 25,000ขายให้เวียดคือเก่าบ่มื้อนี้ก็ได้
หนาตึบเด้อนั่นแม่นั่น ครับพ่อ
หาผู้ใหญ่มาบ่
แม่หมันครับ
โอ้แม่หมันเอา หากินน้ำเวียดนี่ล่ะช่วงนี้ <laughs> เอาเป็นช่วงที่ห้อยเวียดเพิ่นเล็งซื้อไส้ใหญ่ๆครับพี่น้อง ทั้งงัวทั้งควายครับนี่ ทีมงานเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถอยู่โอ้ตัวนี้ใหญ่ยักษ์ครับเล่ใหญ่ตัวนี้ บ่รู้ว่าเท่าใดครับตัวนี้พี่น้อง เล่นี่ของหมอน้ำครับ ตัวนี้ของห้อยสุบันว่า30,000ครับปล่อย30,000ครับตัวนี้
38,000ครับ
อู้หมานขนาดหมอน้ำ ซื้อมา30,000กำไรเกือบหมื่น 38,000ครับ เป็นแม่แยกลูกครับ สูงไง 38,000นี่พี่น้อง
ทุน2,000ครับ
นี่ยังเกาะ
ลุกทุน2,000
เอ้า คือปล่อยสันรูป
ไปครับบ่มีคนซื้อ
ใส่ใหญ่ๆยังสีห้อยไทยบ่ค่อยเล่นเนาะ
ครับ
ครับ มีแต่เวียด เพิ่น ซื้อ
ตัวอื่นได้อยู่
ครับ
ตัวได้ลุกไป
เนาะ รูปแน่ได้แน่ก็อยู่ได้ครับแต่ละนัด
โอ้ย ครับ มันเป็นวงจรเลย <laughs> บ่ลุก
ครับ บวกลบแล้วแต่ละนัดก็อยู่วังหมื่นอยู่
ได้ แท้เฮาอยู่ได้
ครับ
ในห้อยอยู่ได้
ครับ ก็ดีอยู่หอยเวียดเพิ่นมาซื้อให้นี่ก็ได้
บ่แม่นว่าเฮ็ดเวียดมาแล้วย้านงัวเบิดบ่แม่นเด้ครับ
ครับผม ครับ
คือรอยนี่ก็คือคนไทยบ่ซื้อครับ
ครับ
บัดนี้ไทบ้านอยากขายผัดบ่ได้ขายครับ
หาคนหายาก
เวียดบ่ได้ซื้อแพงแล้วก็บ่ได้ซื้อถูกแต่ว่าเขาสามารถซื้อ ให้เงินกลับมาหมุนในชุมชนได้
ครับ
ครับ บ่แม่นว่าเวียดมาขนไปเบิดแล้วขนแล้วเบิดแล้วรู้สึกน้อยใจนิดๆบ่แม่นเด้ครับ
แล้วก็ ครับ
มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกทางหนึ่งสำหรับคนเลี้ยงสัตว์นะ
ครับเพราะว่า
ถ้าอ้วนน่ะขายได้เบิดครับ
อ่า
เว้นกรณีขาดทุนที่เลี้ยงแล้วมันผอมนะครับ
อ่า
ก็ปลายทางบ่รู้สิเอาไปเฮ็ดหยังนอกจากขุนแม่นบ่ครับ
<laughs> เท่านั้นแล้วครับ
ก็โทษว่างัวลงงัวหยังมันบ่แม่นมันเป็นข้ออ้างซื่อๆครับเป็นข้ออ้างถ้าเฮ็ดให้อ้วนได้จังซี่น่ะบอกครับ
ครับ อ่า
คือแล่นแย่งกัน
ถ้าสภาพ
นั่นคือความจริง
ถ้าสภาพสมบูรณ์
แม่นครับ
จังได้ก็ราคาก็พอฟังพอไปได้
ได้ครับตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่คือถ้าอ้วนหรือว่ากลางไปหาอ้วนขายได้
อ่า
100% ครับผม
ครับขาย ได้ราคามันราคาเนื้อ ก็คือได้ราคาดีถ้ามันอ้วน
แม่น ถ้าใส่ใจเนี่ยคือมันอ้วนทุกตัวแต่ถ้าเลี้ยงปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง
อ่า ครับ
ก็สิได้ในระบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเผลอๆบ่มีคนซื้อ
ครับ ก็สิคอรอแคแลตามนั่นล่ะ
แม่นบ่ครับ ใจคิดว่างัวลงงัวลงบ่เป็นตาเลี้ยงมันบ่แม่นครับ
<laughs> ครับ
คนที่เขาเลี้ยงจริงๆเขาบ่ได้สะทกสะท้านหยังเลยครับ
อ่า
เขาเลี้ยงขายลูกขายลูกขายลูกเพราะว่าเขาเลี้ยงด้วยคุณภาพ
ครับ คืออยู่ได้ว่าซั่นเถาะ
ส่งลูกเรียนลูกหยังอยู่ได้ปกติแต่คนเลี้ยงใหม่คือยังบ่มีความเพียรในระดับนั้น
ครับ ส่วนมากผมสังเกตเบิ่งคนที่อยู่บ่ได้คือคนที่โดดเข้ามาช่วงกระแสมันแรง
แม่นครับ
เออซื้องัวแพง
เห็นเขาซื้อเห็นเขาขายล่ะงัวกระโดดขึ้นก็เลย
ครับ
กระโดดขึ้นเพราะว่า เอาเงินทั้งหมดมาซื้องัวเลี้ยงเพราะย้านโรคระบาดสิบ่หาย
ครับ ครับ
ครับแล้วปั้นกันคนที่บ่เคยเลี้ยง
อ่า เออแม่นครับ
หรือวัยรุ่นที่อยากเฮ็ดฟาร์ม
เออ
แต่ว่าคำว่าฟาร์มงัวออกจากฟาร์มคือบ่มีคำว่าฟาร์มถ้าจ่ายเงินก้าวออกจากขาเขา
ครับ
ครับบ่มีคำว่าข้ามมีแต่เนื้อกับต่อยอดเอาลูกเท่านั้นนี่คือความจริง
แม่นครับ ของแท้
ครับ
<laughs>
ต้องเข้าใจระบบนี้
ครับ มาแต่นอกแหน่ออกงานแหน่ได้เงินหลาย
โชคดีเด้อ
ใจใหญ่
กลับบ้านบ่ เดี๋ยวเจอกันใหม่
เอาขอบคุณข้อมูลดีๆครับหมอน้ำ
ครับมีหยังครับแช่มาคุยกันครับผม
อ่า ครับผม
เลี้ยงไปโลดได้เลี้ยงครับ การคนสิเลี้ยงไม่กับช่วงนี้ก็ซื้อได้ครับผมมันถือ
เลี้ยงไป คือเลี้ยงช่วงนี้จังได้ก็บ่ขาดทุนซื้อไปนี่
ครับในมุมครับ
ไปต่อยอดเอาลูกเอาเต้า
ในมุมมองผมเนี่ย งัวมันสิอยู่ในระดับนี้ครับ
ครับ
บ่ต่ำกว่านี้
คือในความเป็นจริงแล้วมันควรจะอยู่จังซี่ล่ะราคางัวประมาณนี้ล่ะราคาสูสีเนื้ออิหยังประมาณนี้อ่า
ครับ ครับ แม่นครับ แต่ว่ามันเคยขึ้นสูงสุดมันก็ลงมาระดับต่ำสุดแล้วก็มันขึ้นระดับกลาง
ครับ ครับ
แล้วก็ฝากไว้ถ้างัวเบิดมื้อใดควายเบิดมื้อใดขึ้นแน่นอนครับบอกเลย
ครับ
เพราะว่าการบริโภคมันสูง
ครับ
ครับแม่นบ่
แม่นครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เขียงเนื้อขึ้นหลายแถวบ้านเฮาก็หาซื้อเนื้อซื้อหยังง่าย
แม่น แม่นครับ
อ่า แล้วก็เวียดก็เอาออกไปแน่
ครับ
คนเซาเลี้ยงแน่
แม่น
หลายปัจจัยที่
ถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันงัวเบิดบ่มีงัวในตลาดขายเคียงกับความต้องการ
คือมันบ่เบิดดอกมันอาจสิน้อย
น้อยลงหลายเลยแหละ
ครับแต่ว่าคนซื้อขายมันหลายมื้อนั้นมันราคามันก็สิขยับขึ้น
ขยับขึ้น
ตามกลไกมันเนาะ
นะครับ ครับมันเป็นกลไก
ครับ
ขึ้นแน่นอน
อ่ะ
100% บ่เกิน
ครับ
6 เดือนตอนนี้มันเริ่มขาดแล้ว ขาด
6 เดือนอ่ะหมอหนำ
ครับ บ่เกิน 6 เดือน
ให้แนวทางพี่น้องเด้อฟังไว้ครับพี่น้องขอบคุณหลายครับหมอหนำ
ครับ ครับผม
ครับอ่ะ
ครับ
นี่กูรู้ใหญ่ครับพี่น้องในห่างใหญ่คือกันหมอหนำ
อย่าเชื่อคู่ย่างนะเบิ่งเอา
<laughs> คนมาเทื่อละ2 รถ6 ล้อพี่น้องเอ้านี่แหละพี่น้องเลี้ยงงัวให้มันอ้วนไว้ หมอน้ำเพิ่นว่าจังใดก็ได้ราคาดีครับงัวสภาพดีงัวสมบูรณ์ 38,000 30,000 25,000อ่ะหอยเวียดครับเลี้ยงซื้อ ใส่ใหญ่ๆครับช่วงนี้ บรรยากาศการซื้อขายก็สุดยอดครับพี่น้องทั้งไทยทั้งเวียดคือเก่าหมานบ่ครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมได้สร้างมาฝากหมานบ่ครับมื้อนี้ สุดยอดสุดยอดครับเอ้าขอบคุณหลายๆครับหอยพง หาแนวมาเติม กำลังแรงแห้งใจให้คือเก่าครับพี่น้อง
บ่ต้องเอาคืนนะว่า6,700 น่ะ
จบเท่าไหร่แล้วนี่
6,500ครับ
ได้ละ
6,700บ่ต้องเอาคืนรถได้ไปใช้ละ
6,500
แล้วเอารถมาใส่นี่ละนี่
ใส่ละ
จักหน่อยแล้วก็มานี่ละ นั่นละก็อยากขายแต่มื้อเช้าก็บ่เอา
หลักหมื่นบ่
หมื่นครับหลักหมื่น
บ่ได้ว่าลีลาเฮาก็ให้6,000
โอ้บางงวม
ย่างหนีเอางัวอยู่
16,500ครับพี่น้องผมนี่ ลูกโตผู้
ทีแรกเพิ่นก็ให้6,000ข่อย6,500ก่อนแล้วอีก
นี่ราคาเนื้อล้วนๆครับพี่น้อง เจ้าสิเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงกันยัง
อย่าอยากขายงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่คำว่า
ขายราคางัวเนื้อให้กันซะ
ครับบ่มีคำว่างัวเลี้ยงงัวเนื้อครับพี่น้อง
เบิ่งเอารถนี่16,500
เนื้ออ้อยต้อยครับพี่น้อง
แม่ 13 5
โอ้
ลูก3,000
แม่13,500ลูก3แยกราคาให้ฟังพร้อม
รูปซื้ออยู่บ้าน34มาขาย32ไป
<laughs> จักคม
ซื้อมาสองโคมกับ 30,000
ซื้อมา2 คม
บัดนี้มาขายแยกไปแยกมารูปซ้ำเจ้าของ
ไล่ไปไล่มาเจะคล้าของหลง
บ่ได้หยังซ้ำ สองเศร้า
<laughs> เอา ได้แน่ลุบแน่
รูปเนี้ยได้แน่ก็ผสมกันไป
ครับ อยู่ได้อยู่ได้เอา แล้วครับผมนี่ก็ได้พี่น้อง15,700หรือ600นี่แหละพี่น้องนี่ ผมลูกโตผู้ครับแม่สูงประมาณ135ลูกแดง15เท่าใดล่ะพ่อ
5800
15,800เอาแล้วครับลูกโตผู้ แม่ฟันแม่บอกสีดอกเรา
สีดอกเรา
แม่พันธุ์แม่บอก
แม่นาง
แม่นางน้อย
น้อยใหญ่เติบ
25
สูง125มันหยังล่ะคือหนสิอยากไปทางไหนล่ะเดี๋ยวนี้
หมูหนีเบิดเด้
โอ้ บ่มีหมู่
บ่มีหมูตัวเนาะ
ครับ นี่ เบิ่งท้ายเบิ่งหางกันนะพี่น้อง
เบิ่งท้าย
หางยาวครับ
อกหางใหญ่ยาว
ครับ
ลำโตยาว เสียทีแต่เฮาหลาย
ของแท้ครับ
ของแท้
เฮายังเต็มตัวอยู่ เอาอัตลักษณ์ควายไทยครบตาแต้มแก้มจ้ำ เปิดเท่าใด
หมื่น
เปิดเท่าใดก่อน
13,000
โอ้ว่าหมื่นซื่อๆ 13,000
13,000 13,000
อ๋อต่อรองก่อนเนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อย ราคามันทำนี่แหละไว้13,000
ครับ
เออ
ควายเลี้ยง 13,000เอาสายเผือก
สายเผือกนี่นี่ย่ำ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 
แม่นางคือกัน
แม่นางคือกัน
สูงก็สิประมาณเมตร
เม็ด
15เมตร20ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ประมาณ
ครับ
ขายไว้หมื่น
หมื่นเท่าไหร่ครับตัวนี้หมื่นเพียงเปิด
10,500
10,500เอ้าเปิดอันมาแต่ไส500
นี่เอากับค่าน้ำมันนั่นล่ะ
เปิดเอาเคล็ด
เปิดเอาเคล็ด 10,500เบิ่ง
เอา 10,500ครับ สายเผือก
แม่สายเผือกเอาไปถนอมไว้ไปถนอมไว้
ครับ
จังได๋ก็ขายได้รุ่นนี่หมื่นนั่นน่ะ
ครับ
เออ
มีสองตัวเนาะครับเนาะมื้อนี้
ราคาย่อมเยา
เบอร์โทรครับผม 0653166503 0653166503พ่อบุญชูครับผมอ่ะฝากสองแม่ครับแม่นางน้อยครับผมส่งไก่อยู่บ่
50 โล
ปีนี้50 โลเนาะเอา
ราคามันย่อมเนาะ
ครับครับอ่ะถ้าไก่ก็ตื้มให้แน่จังหน่อยเดี๋ยวไปส่งให้
น้ำมัน
ครับ
ไก่หมดนะ
ครับครับ
ส่งปากใต้นี่เมื่อค่าหมื่นนี่จังเนี่ยเจ้า
ไปส่งฮอดเวียดแล้วนะ สองแม่ครับของพ่อบุญชูพี่น้องอ่ะราคาย่อมเยาครับหมื่นน้อยๆครับ ตกมาปีใหม่แล้วยังจำเบอร์โทรบ่ได้อยู่ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> พ่อบุญชู มันเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นแล้วพี่น้อง เอาสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็ซื้อง่ายขายคล่องคือเก่าครับพี่น้องยังหมอน้ำเพิ่นว่านี่ล่ะถ้าตราบใดที่ยังซื้อง่ายขายคล่องตลาดยังเดินคล่องๆอยู่จั่งซี้คนเซาเลี้ยงหลายปริมาณงัวมันน้อยลงสักมื้อหนึ่งราคามันก็สิถีบขึ้นหมอน้ำเพิ่นว่าประมาณ6 เดือนจับตาเบิ่งครับพี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมทางสนามโคกเจริญครับทุกวันเสาร์กับวันอังคารครับพี่น้องพบกันได้เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ